ขออนุญาตเสิร์ฟผัดซีอิ๊วนะคะ อ้าววันนี้คุณซินไม่พาแฟนมาด้วยเหรอคะ
หืม แฟน แฟนไหนอีกอะ ผมเนี่ยแหละแฟนเขา นี่คุณอย่ามาพูดจาซีซั่วแบบนี้นะหืม อ๋อหรือว่าหรือว่าคุณแอบไปมีกิ๊ก นอกจากผมแล้วเนี่ยคุณแอบไปมีคนอื่นใช่ไหมฮะ
เออคุณคะใจเย็นๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งลงไม้ลงมือเลยค่ะคือว่าเออฉันฉันเข้าใจผิดเองอะค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะ
ฮะคุณเข้าใจผิดเอง เฮ้ยเรื่องแบบนี้มันเข้าใจผิดกันได้ด้วยเหรอวะหึคุณไปเรียกผู้จัดการมาสิเจ้าของร้านอะอยู่ไหมไปไปเรียกมา
พี่พี่พี่ใจเย็นๆก่อนเถอะคนเราอะเข้าใจผิดกันได้
เออคือ
อ๋อเหรอ
ฉันฉัน
เออ
ฉันฉันต้องขอโทษด้วยนะคะคือฉันไม่รู้จริงๆนะคะเออถ้างั้นเอางี้ไหมคะเดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงเองค่ะ โอเคไหมคะ
อ๋อ แบบนี้ก็ได้เหรอเออแล้วคุณจะเลี้ยงทั้งหมดนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะฉันเป็นคนจ่ายให้เองก็ได้ค่ะ
สองจานนะสองจาน
ค่ะ
อ๋อโอเคครับตามนั้นอย่างนั้นก็ได้โอเคไม่เป็นไรถือว่าผมให้โอกาสคุณแล้วกันนะต่อไปไปทำอย่างนี้ใครนะเพราะมันเป็นเรื่องที่คอขาดบาดนะเข้าใจไหม
เออค่ะงั้นเชิญลูกค้าทั้งสองท่านทานให้อร่อยนะคะ
เออ อืมไปเลย อืม
นี่ไอพี่จมูกโตทำไมเมื่อกี้พี่ต้องแกล้งเป็นแฟนฉันด้วยอะ
คืออย่างนี้เว้ยทีแรกอะพี่เขากะจะแกล้งน้องเขาเล่นเฉยๆน่ะกะว่าแบบเผื่อว่าจะได้กินฟรีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแกล้งไปแกล้งมาเอ้าได้กินฟรีจริงๆเฉยเลย
โหพี่นี่มัน genius สุดๆไปเลย
อะไรนะ
genius
แปลว่าอะไรวะ
ฉลาดไง
อ๋อ เฮ้ยมันแน่นอนอยู่แล้วเว้ย <laughs> คนเรานะทำอะไรอะหัดต้องใช้สมองบ้างนะมันต้องเขาเรียกว่าอัจฉริยะข้ามคน
แน่ข้ามคืน
เอออัจฉริยะ กูคนไงอัจฉริยะ
อ่า
ข้ามคืนคน
อ่า
นะ คนเราจะทำอะไรนู่นนั่นนี่มันต้องใช้สมองคิดก่อนทำเนี่ยมึงดูดิเนี่ยเราสองคนได้กินอิ่มจังตังอยู่ครบ ใช่ไหมล่ะเนี่ย
กินข้าวกัน
เออทำไมไอ้ถ้าไม่ไอคิวหลายร้อยนะทำไม่ได้หรอก
เอาคุณซินมาเวลาเดิมทุกวันเลยนะคะเนี่ย อ๋อฉันเตรียมผัดซีอิ๊วให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะฝากเอาไปให้แฟนคุณซินด้วยนะคะเพื่อเป็นการไถ่โทษเรื่องอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะอันนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะอดีตแฟนคุณซินอันนี้เป็นของแฟนปัจจุบันของคุณซินเขานะคะ
ฮะ อะไรนะ ผมเนี่ยเหรออดีตแฟนซีน นี่ซีน หมายความว่าไงฮะ นี่คุณมีใครคนที่ไม่ใช่ผมกันเหรอฮะ
ที่รัก ฉันว่าที่รักเข้าใจผิดแล้วนะที่รักฟังเขาก่อนนะ
อ๋อนั่นไงคะแฟนปัจจุบันของคุณซินน่ะ
นี่มึง มึงเหรอที่มายุ่งกับแฟนกูเหรอฮะ
พี่ป๊อปพี่เข้าใจผิดแล้ว
Okay. Yeah.